ติ๊กโพสต์ภาพสุนัขแท็กหาหนุ่ม พร้อมคำถามที่ทำให้หลายคนอึ้ง ประกาศอย่าขาดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มศรรามเทพิทักษ์และภรรยาสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะคะ โดยเมื่อวันที่ สาม กันยายนค่ะ ทางด้านของหนุ่มศรรามก็ได้ออกมาโพสต์ภาพใบหย่าพร้อมกับข้อความที่ว่า เนื่องจากในระยะ สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา มีบุคคลมาตามหาคุณติ๊กที่บ้านและโทรศัพท์มาหาผมหลายครั้ง ซึ่งผมเองก็ทำงานเกือบทุกวัน จึงขอความกรุณาผู้ใดก็ตามที่ได้ทำสัญญา หรือทำธุรกรรมทางด้านการเงินหรือด้านต่างๆกับคุณติ๊กกนิษฐรินทร์ พัชรภักดีโชติช่วยติดต่อกับคุณติ๊กโดยตรงและไม่ต้องมาที่บ้านผมกับลูก เพราะผมกับลูกไม่ทราบเรื่องใดๆทั้งสิ้น เพราะสถานภาพของเราทั้งสองได้หย่าขาดกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อย ตามวันเวลาดังกล่าว และคุณติ๊กก็ไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของผมแล้ว เราสองคนต่างทำแค่หน้าที่พ่อกับแม่ของน้องวีจิตามข้อตกลงที่ระบุตามเอกสารที่ระบุไว้เท่านั้น ขอบพระคุณครับผม ล่าสุดนะคะ ในอินสตาแกรมของติ๊กค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมพร้อมกับแท็กหาหนุ่มศรรามนะคะ เป็นภาพของสุนัขแม่ลูกสองตัวค่ะ เป็นสุนัขแม่ลูกโดยโพสต์ระบุข้อความว่า อิจฉาหมา หมามันยังรักลูก แล้วจุดจุดจุดล่ะ งานนี้นะคะก็มีบรรดาชาวเน็ตเข้ามาส่งกำลังใจให้เพียบเลยล่ะค่ะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรแล้วก็ทางเราจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ